เจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่สี่หกห้าหกโอ้โห มันได้ยังไงวะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครูอาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมา speed หมัด สามสิบ วินาที มาดูกันว่า speed หมัด สามสิบ วินาที ผมจะได้ทั้งหมดกี่ทีนะครับ ซึ่งการ speed หมัดในช่วง สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็จะได้ทั้งพละกำลังแขนแล้วก็ระบบหายใจนะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่หกสิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบโอ้โห มันได้ยังไงวะ
ครับ ก็สำหรับการ speed หมัดก็อย่าลืมนำไปฝึกฝนแล้วก็ สู้ๆครับ ขอบคุณครับเรานี้
สนุกมาก
วันนี้สี่ร้อยแคล
เหนื่อยวันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวานนะ
หนึ่ง
เหลือหนึ่ง
อะไรเราไม่ได้บอกให้หยุดเลยอะไรเนี่ยโอ้เฮ้ย เยี่ยมมากแท็กทีมเลย